สวัสดีครับวันนี้ส้มเอเลียนนะครับ วันนี้มาพ้อกันนี่ครับ อาหารแบบบ้านบ้านไม่บ้านแท้ครับเป็นเอ่อ
เอาพูดดิอ่ะ คืออะไร
แมงกะพรุนดองโรยงาซอสญี่ปุ่น อันนี้ทีเด็ดคือ กิมจิ ผักกาดขาวครับผักกาดขาว อันนี้โอ้โห เป็น texture ที่สุดถ้าไม่ได้กินแล้วต้องลองกินครับ ถั่วถั่วดถั่วเน่าครับ ถั่วเน่าอืม เราจะมาลอง เราจะมาลองกินสามอย่างนี้ครับนี่ครับถั่วกับ นี่ครับกิมจิ แมงกะพรุนดองซอสญี่ปุ่นโรยงาขาว ขั้นแรกมาลองนี่ก่อนครับ เอ่อถั่วถั่วเน่าถั่วเน่า
กินน้อยไปไหมครับ
เอ่อ นี่ครับสองเม็ด มาดู มันจะเป็นไงครับมาดู อืม ถั่ว
อีกสักคำครับ
ขอนี่ครับ คำที่สอง กิมจิ ต่อไป ถามว่ากิมจิรสชาติเป็นไงก็โอเคอยู่
ถั่วเน่าเหรอครับ
แล้วก็ ถั่วเน่า ก็ คืออารมณ์เป็นแบบถั่วต้มแบบ เหมือนทิ้งค้างคืนไว้ครับ ถั่วถั่วต้มทิ้งค้างคืนไว้ประมาณ สองคืนอะ อารมณ์จะเป็นแบบนั้นเลยครับ กิมจินี่ก็เป็นผักกาดดอง ผักกาดขาวดองครับ แบบ กินแล้วถ้าเกิดมีซาซิมิของ แซลมอนก็จะโอเคอยู่ครับ ส่วนมาเราจะมาลอง เอ่อ แมงกะพรุน ดอง ซอส ญี่ปุ่นโรยงาครับ นี่ครับ texture
อืม
ไม่ได้เป็น คนญี่ปุ่นแต่ก็อยากเป็นครับ แต่เป็นคนลาวซื่อๆอืม
อืม
อันนี้โอเคอยู่ครับไม่เลวร้ายมาก แมงกะพรุนดองซอสญี่ปุ่นโรยงาขาว เดี๋ยวเราเราจะลองกินตัดกับผักชีดอกผักชีครับผักชีสด
ต้องกินถั่วเน่าอีกครับ
นี่ นี่ครับ อืม แล้วเราจะมาลอง รี
ถั่วเน่าครับ
รีวิวถั่วเน่าอีกรอบฮะ อืม โอเคได้อยู่ครับแต่ถ้ามีซาซิมิเป็น ปลาปลาแซลมอน นี่ครับ อีกคำ ได้อยู่ครับ โอเคโอเคผ่านอยู่ อ่าถั่วเน่าอีกครั้ง
อีกเยอะๆหน่อยนะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้กินแบบไม่ต้องคนครับ ถั่วเน่า ยิงครับ อยากให้ลอง อารมณ์แบบ ถั่วต้มค้างคืนอ่ะ สองคืนแล้วอ่ะ ค่อยมาแกะกิน ลองดูครับ ขนาดเป็น ถั่วเหลือง ผมว่าอันที่ดีที่สุดก็คืออันนี้ครับ แมงกะพรุนกับกิมจิดอง อืม โอเค พอได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ซึ่ง ไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้แย่ขนาดถึงกับ เลวร้ายมาก แต่โอเคอยู่ครับ สองอย่างนี้ผ่านครับ ถั่วเน่า อารมณ์ถั่วเน่านี่ยังไม่ได้ครับ
อีกคำหนึ่งครับถั่วเน่ามาก
แต่ที่ ที่ ที่ดีที่สุดก็คือกิมจิครับ กิมจิกับนี่ครับ แมงกะพรุนดอง ไม่มีสปอนเซอร์ครับ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับ อืม ได้ฟินฟิน ฟินฟิน แบบงาเน้นๆ นี่ครับ นี่ครับ ฟังเสียง ฟังเสียง อืม อร่อยครับ อืม แมงกะพรุน ดีที่ เป็น เป็นถือว่าที่ ที่ ดีที่สุดแล้วครับ ในสามอย่างนี้ โอเค
กินอะไรกัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย